คนดวงเฮงดวงดีเท่านั้นนะคะ ที่จะผ่านมาเห็นคลิปนี้ค่ะ อ่ามาเปิดดูกันได้เลยค่ะ random นะคะ พลังงานไพ่อย่าบอกเรื่องราวว่าอะไรจะเกิดขึ้น สิ่งปาฏิหาริย์อะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหนี่ยวนำอะไรมาสู่ท่านนะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้น ดึงดูดอะไรมาสู่ท่าน ดึงดูดสิ่งดีๆ ใช่หรือเปล่า ดูกันเลยค่ะ เราจะเลือกไพ่มาหกใบเลยนะคะ อ่ะมาลุ้นกันนะคะหกใบเนี่ยไพ่อ่ะดึงดูดอะไรมาสู่ท่าน ว้าว โอ้โหไพ่อ่า Wheel of กงล้อมหาสมบัตินะคะกงล้อชะตากำลังจะหมุนพัดพา ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองมาสู่ดวงท่านมาสู่ตัวท่านละนะคะดวงท่านกำลังเปลี่ยนไปสู่ทางที่ดีขึ้นความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะกำลังจะเข้ามาแล้วมาลุ้นใบถัดไปเลยค่ะ ใบถัดไปบอกว่ายังไงนะคะไพ่ใบถัดไปก็สวยอีกนั่นแหละค่ะไพ่บอกว่าหนึ่งไม้เท้าคุณดูภาพผู้หญิง เธอแบบมีความสุขมากชีวิตนี้อิสระทำอะไรได้ดังใจหวังด้วยนะคะชีวิตคุณจะมีความสุขนะคะ เหมือนไพ่ใบนี้เลยค่ะ พลังงานสีทองสีชมพู สีสันนะดอกไม้นี่แหละค่ะคือความสุขเลยนะคะ พลังงานใบถัดไปที่จะเกิดขึ้นกับคุณ การแสวงหานะคะในแง่ของความรู้เพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลานะคะแสงจากตะเกียงนั่นแหละ คือคุณไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ คุณมีพลังงานมี passion ในการที่จะพัฒนาตัวเองและคุณนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคุณอาจจะมีปู่ฤาษีตาไฟคุ้มครองดวงชะตาคุณอยู่นะ คุณมี sixth sense คุณมีพลังงานดีๆค่ะ อัศวินไม้นะคะความมุ่งมั่นในการทำมาหากินค่ะ การงานเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเติบโต การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่จะเกิดขึ้นกับดวงคุณค่ะ ใบถัดไป Temperance อ่าจริงเลยค่ะกำลังเหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมเพื่อนฝูงนะคะก็ให้การยอมรับในตัวคุณ ใบสุดท้ายค่ะไพ่บอกว่ายังไง Page of Swords ค่ะ คุณได้บรรลุในสิ่งที่คุณกำลังทดลองทำค่ะ อาจจะเป็นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ การทดลองทำอะไรสักอย่างนะคะ คุณเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก นี่แหละค่ะ มันจึงทำให้คุณประสบความสำเร็จเนี่ย เห็นไหมคะ คุณเป็นคนเข้มแข็ง มีความรับผิดชอบในเรื่องของงาน เมื่องานเข้ามาดี เงินก็ต้องเข้ามาดี โชคลาภก็เข้ามานี่แหละค่ะ ดวงคุณค่ะ น้อมรับได้เลยค่ะ